สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับมาพบกับแก้วสุพรรณกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แก้วสุพรรณ Bonsai on the Rock ก็ยินดีนำเสนอนะคะ ต้นนี้ก็คือเพมน่าค่ะ เป็นเพมน่าไต้หวันนะคะ เป็นเพมน่าไต้หวันในรูปทรงของบอนไซก็คือเป็นไม้รากโยง ไม้รากโยงหมายความว่าอะไรคะ หมายความว่าเราเอารากเข้ามาทำลำต้นนะคะ เราจะใช้วิธีการทำรากโยงกับไม้บอนไซเพียงไม่กี่ชนิดนะคะ ไม้บอนไซชนิดนั้นหนึ่งต้องรากมีความทนแดดนะคะ ถ้าไม่ทนแดดเราไม่ทำรากโยงนะคะ อย่างเพมน่าเนี่ยรากทนแดดนะคะ เชอร์รี่แคะรากทนแดดเราก็เอามาทำรากโยงได้นะคะ ไม้บางชนิดไม่เหมาะสมเราจะไม่ไม่เอามาทำนะคะ เวลาเราทำอะไรสักอย่างหนึ่งหนึ่งเราศึกษาไม้ค่ะ เราศึกษารูปทรงนะคะ อย่างต้นนี้ อย่างที่บอกมันคือเพมน่านะคะทำไมถึงเรียกว่าเพมน่าคะมันมันมันเป็นไม้ไทยไหมมันไม่มันไม่คุ้นใช่ไหมมันไม่ใช่ตะโกมไม่ใช่ข่อย อันนี้คือเพมน่ารากโยง เป็นเพมน่าที่นำเข้ามาจากไต้หวันทำไมต้องนำมาจากไต้หวันบ้านเรามีไหมบ้านเรามีค่ะ เป็นเพมน่าไทยแต่ว่าไม่สามารถทำรายละเอียดได้เท่าไต้หวันนะคะ ไต้หวันทำรายละเอียดได้ดีกว่า เห็นไหมคะอย่างเงี้ย นี่คือเวลาเราทำขนาดไม้นะคะ เราเอาไปลงดิน นี่คือขนาดใบที่เอาไปลงดินนึกออกไหมคะเนี่ยเวลาเขาลงดินเขาจะขนาดนี้ แต่ถ้าไปทำบอนไซแล้วใบเขาได้เล็กแค่ไหนแค่นี้เองอะ อ่า อัตราส่วนเท่าไหร่คะหนึ่งต่อ ห้าหมื่นหนึ่งแสนหนึ่งล้าน โอเค นั่นแหละ คือเชื่อไหมพอทำกิ่งปุ๊บแล้วริดใบปุ๊บใบเขาเล็กขนาดนี้ได้เลย นี่คือก็เลยทุกคนก็เลยหลงรักเพมน่าไต้หวันนั่นเองนะคะ เพมน่าไต้หวันนี้นำเข้ามาในประเทศไทยก็ประมาณเมื่อสิบปีที่แล้วนะคะ โดยท่านนายกสมาคมบอนไซแห่งประเทศไทยท่านนายกมนตรีนะคะ ตอนนี้ท่านนายกมนตรีเขาเขาเป็นนายกอยู่แล้วเขาก็นำเข้ามานะจ๊ะ ต้นเล็กๆต้นเป็นหมื่นนะจ๊ะแต่ว่าด้วยความที่ว่าเขา ขยายพันธุ์ได้ง่ายเขาเขาชอบเมืองไทยอ่ะพี่แก้วว่าเขาชอบเมืองไทยนะเวลาเขามาเจริญเติบโตในเมืองไทยได้เนี่ยก็เลยเป็นแบบนี้นะจ๊ะสำหรับต้นนี้ก็อายุอานามก็ประมาณห้าขวบแล้วนะคะห้าขวบแล้วทำไมรูตรงนี้ไม่ได้ตั้งใจกลั่นแกล้งน้องนะคะจริงๆอ่ะตั้งใจจะทำให้เป็นทรงรากโยงแล้วก็เอ็นชายลงไปแต่ว่า เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยคือมีหนอนอ่ะมันมาเจาะตรงนี้เห็นไหมมันถึงได้ทะลุแบบนี้นะจ๊ะก็รักษาชีวิตเขามาแล้วให้เขาดำเนินชีวิตต่อไปมันก็เลยเป็นบอนไซ survivor นะก็ก็เลยมีชีวิตอยู่ต่อไปนั่นเองนะคะอายุห้าขวบแล้วค่ะห้าขวบแล้วนะคะแล้วก็รากแข็งแรงแล้วก็เชื่อว่าจะอยู่ไปอีกนานนะคะสำหรับใครที่รักบอนไซนะคะก็สามารถจับจองสามารถเป็นเจ้าของได้นะคะพี่แก้วพี่แก้ว ปล่อยทุกต้นนะคะปล่อยทุกต้นรักทุกต้นปล่อยทุกต้นเช่นกันนะคะเพราะว่าน้องๆเขาเกิดมาเยอะมากเลยอย่างที่บอกเนี่ยไม้ลงดินเยอะมากเลยนะคะทักเข้ามา